เปิดแฟลชนี่ยังอะนะ
อยู่ด้านมันได้รับ
ปิดแล้วของคนมันระบบนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอน
เอาไปขายยาเดี๋ยวลูกลูกเข้าไปนั่นคือว่าบอกสวัสดีพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนพี่น้อง
เขาหูดัง
ตอนนี้กำลัง
สบายดี
ปิดอันอันควันมาพริกอยู่พี่น้อง
มันคือที่มาหน่วยหน่วยงามใช่เนาะ
ยามเด้
แม่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยอีจอย
ก็เก็บหัวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กูเบิ่ง
เอาคอเอาเนี่ยทับ
อ้าว
ป้า
ปากมาทาคิวอีกเลย
บ่สีนี่แหละมันจังเลิศเฮ้ย
อืม
สีดำน่ะมันบ่คือ
มันบ่คือบ่
สิไปเดิน
เจ็ด ค่ะ
อันนี้ซีนขอบปากกะยา
สวยมากค่ะ
พี่น้องมึงดู
พูดนั่งดูเฮ้ยเอาเกิบนั่งดู
มันแทงดัง
ได้ภาษาเกิดอะไร
แท่นดังค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
บ่บ่เอาเกิบก็ได้นั่งกี่ดินเลย
แทงเทิงบ่ได้เฮ้ย
ไปครับกรุงเทพ
ไปครับกรุงเทพ
จ้า
สบายดีพี่น้อง
ไม่ใช่ไปหาผัวค่ะ
อันเห็นมันยังเฮ้ย
ยังดังนะเจ้าแทงบ่ได้นะ
หาเธอ
เห็นมันยังผ่านมื้อเช้านี่คิดว่ามันติดเอาเด้
ฮะ
ใส่ถอดน้องเบิ่งก่อนนะ
แพง
ถอดเบิ่งก่อน
ให้แงนมาให้สักให้นานให้บอก
เอ อ
ทะลุหูหูดังมัน
บ่ได้ธรรมดา ความเคี้ยวเรานี่บ่ธรรมดา
แล้ว
แม่เธอยังเป็นรองนะคุณจอย
โอ้ก็นั่งสูงเด้อเฮ้ย
บริจาคพี่น้องแทงนะเอาเอาเข็มแทง
บริเจ็บดิเฮ้ย อืมแทงเองอีกบ่
บ่เอาตั้งมัน
ว่าอะจับมาหักกับแทงแล้ว
ตั้งไม้นะมันยังต่ำมันนี่มันสูง
อ่า
เจ็บแน่น้อยหนึ่งก็อดเอาเลยพี่น้องคนว่าแน่ใจมากคน
แม่อยาก อยากสวยอยากงามพี่น้อง
อืม
แนวความเคี้ยว
แต่เท
อยากช่วยอยากงามคนว่า
ที่ว่าสิแทงซีบูพี่น้องเอ้ยบ่หันแทง
ผู้สีแดงสีบือ
แม่
มันไม่แทน
ไหนข้าวพิเศษนะเฮ้ยมันเนี่ย
ยังจะบื้อกระแทง
มันสิแทง
กำลังปิดหมัก
แทง
บ่หัน
ผีพี่เราเว้ย
ควาย
แทง
เตรียมงานนั่นแหละพี่เดี๋ยวเราจะขัวตำเมียนเลย
ปั่นเอา
ยังกระ
ไม่ตำค่ะ
ปั่นดิ
ยาพี่น้อง
อย่าทิ่มแห้ง
ปั่นมะ
คุณจะตำเหรอคะ คุณน้อง
สมัย
ไม่เกี่ยว
สมัยค่ะ
หิวนะทนได้พี่น้องแต่ความสวยเนี่ยโอ้ยมาแรง
แม่
คันเขาขัวนะกัน
ปั่นค่ะ
ตำได้อยู่กับน้ำพริกนี่
ตามติดตัวจะมา
ปั้นเอาก็ได้อันนี้
กลิ่นชุนชุน
เอาแล้วเด้อ
น้าจ่อยจะหมักผู้หญิงหรือจะหมักผู้ชาย
ฮะ มาพุทธายค่ะ
น่า
เฮ้ยจะเพกอยู่นะ
มักอยู่บ่น้องบอสนี่
บอกค่ะ
คืออยู่
อ่าโอ้ยตัวบ่แม่นส
ฮะ
บ่มากติ
เปกเนาะอกหักแล้วตัวนี้
บอก
เจ้ามันก็ลอยจ้ะเฮ้ย
สิไปผูกแขนน้องคอพี่น้องทาสีมือพอแล้ว
มันมาบอกบ่เฮ้ย
เธอมาบอก
เธอมาบอก
ใช่เออมันเขียนค่ะ มันเขียนหน้าหน้ามาเป็น
อืม
คุณให้อ่านให้
เด่น
มันบ่ฮู้ติว่ามันอ่านบ่ได้เดี๋ยวว่าเขียนมา
ได้ไหมเฮ้ยเจ๊แบ่งให้กูได้
คุณแม่โทรหาผสมสายคุณแม่หายค่ะ
ก็เขียนลงมาในว่า
เป็นยังคือหัก
อ้าวหายเนาะ
อกหักอีก
อกหัก
หายจากได้เจออยู่บักสองพูนนะสื่นตาบานนี่แท้
หายก็ก็มักดาวบอกว่าว่างว่างมาสั่นว่างแล้วเราหายเลยใช่
เอาหมดนี่บ่ปาน
เออบทนี่แหละ
เบิร์ดนะ
มันสิเดียว
จัก
บอกคุ
บ่แล้ว
หายนะจักหายเสียใจหรือหายดีใจพี่น้อง
คือบ่ตำ ทั้งควรบ่ จังว่า
มีแต่อยากตามตังขวดไม่เห็นดีตอนนั้นนะ
มันแจ้งอยู่บ่จ๊ะ
อามกระแซบค่ะพี่น้อง
แจ้ง
ให้ตามทางขวัญ
ฉันเองค่ะ
แหน่
เอเชียผ่าสูงสูงๆให้
อิหยังก็เฮ้ย
เกือบสูงๆค่ะ
ผู้ใดพามาให้
FC
สามขู่
กะลาฟีสุ
ถอนครับมันปลอมๆนะบ่เดี๋ยวนี้
และสี่ค่ะ แม่กับผมปลอม
จักคู่เกิบนั่นจอย
นะ
จักคู่ผางมัน
ผู้เดียว
เฮ้ยก็ได้ว่าสามคือกำลังสิยืมใส่มือ
สีแดงค่ะ
คันซ้ำแล้วให้ข่อยคู่หนึงเด้อ
งาน
อืม
เอ้าหยิบแห้งนะลูก
สวัสดีปะลุง
เรียกว่าไล่คู่เลยยืมใส่มืองาน
อีลอยกินยังเหรอ
ไปสายไปเดินนางแบบค่ะ
แค่ตะลุบไม่ได้ซื้อมานะ
กินได้กินได้ไปกินได้
ไปหาปลาแท็กกินน้ำนี่
นี่กันนะ
ใส่ไปเดินนางแบบผู้
เออ แม่เอาไปออกไปงานไปเนาะไปเที่ยวโอ้ยสุดยอด
ไปบ่ไปเที่ยวบักซี
น่ามันไปมันไกล
ว่าเลยเอาไปเที่ยวมาชวนบอกว่าไป ไปขี่สลิงนะนะไปขี่
ไปส่วนวัด
อืม
สลิงนะ
ไปส่วนขึ้นวัดผู้สะเหล่าหะนะ
นั่นแหละ
อันนี้ผมบ่เคยไป
ไปพวกขี่สลิงนะดิกินกาแฟบนสลิงนะแก้วละ
หาย่านคานขึ้นอยู่
อืม
พันไปบ่
ขึ้นและ
เคยไปจังเถื่อ
ผู้สะเหล่าเลย
ไปนะ
ไปบ่เจ
สูงบ่
เคยไปปะเจ้า
สูงแหละ
ไป ไปนะเฮ้ยเนาะเที่ยวฮะเที่ยวดิ
เอ้าแล้วงานนี่เด้ค่ะสิไป
โอเค
เหรอ
ไปเที่ยวใช้
ปากเซ่
อ๋อ
เจ
ไปกินกาแฟแก้วละพันอยู่บนสลิงดิ
ตาย สิได้ไปแล้วบัดนี้พี่น้องบุญบารมี
แกเราให้กินนี่
พันบาท
มาฮอดเลยสาธุให้ได้ไปอีหลี
นั่นกสิไปกันพี่น้อง
เออได้สังเกตเด้อสังเกตเด้อคันไป
ให้อยู่ดีมีแฮง
นะ
เที่ยว
เสียบอยู่
คันคันไปขึ้นวัดภูนะคันเฮาดวงดีนะเห็นโลดได้
จักเลย
อืม
เห็นเหล็กนะ อืม
อืม
เห็นอยู่ในสาย
หางาม อยู่ในหัวก็ได้ทางขึ้นมาแล้ว
อืม
อันตาหานะช่วงอันพาเมียเพิ่นไปอันคาบถอดอยู่บ้านคำแสนต่อนะบ้านนี้มากลับมาได้ป้าได้พาแหวนวัดภูเฮาก็แหวเลยแหวนนำกันเบิดนั่นแหละแหวเขาไปเบิ่งบ้านนี้
น้องมอนก็มาสอนพี่น้อง
มันนั่นบุญมีแต่มันกำบังมันบ่ซื้ออันเด้
อืม
มันย่างขึ้นฮอดอันคันที่หกสิบสี่นั่นแต่มันเป็นเงาวึบวับเลย
อืม
แต่การหวกก็ก้มลงไปเบิ่งเอ้าหกสี่แต่ว่าอันนี้มันว่าวันนี้แล้วก็แม่เจ้าซื้อเด้อเลขหกสี่มันว่าเฮาเลยไปไปซื้อซะเลขเลขลาวคือมันนี่มืออื่นมาเลยเลขไทยออกตื่นสมาก็ออก
อื ม
ออกโลดหกสี่นะเลขไทยนะ
อืมอืมอืม
อืมเฮาว่าเลขไทยเฮาว่าบ่ซื้อซะและมันว่าแน่เฮาว่าอยู่ว่าเลขสิออกหกสี่
บ่เคยไปจักเทื่อได้ปากซีนี่มันแต่อยากไปอะดิ
ตอนนี้เคยไปที่ไหน
ไปเฮ็ดหยังไงฮะคือชี่
โอ้
บอกคนเคยได้
ขึ้นไปนั้นไปตาหนาดูหนาส้มวัดภูนั่น
บ่
ม่วนเยอะม่วน
เย็นก็เย็น
บรรยากาศทางพุ่นน่ะเป็นตาอยู่
บ้านเราอยู่จังพุ่น ป้า
เออ มันอัน
ด
มันภูเนาะป้าแล้วก็
นั้นเฮ้ย
อืม
อืม
มีแม่น้ำโขง
แต่ก็มันเป็นตาส้ม
แม่นอากาศเย็น
เออ
เป็นตาอันนั้นนะ
บานนี่แบบ มันสุ่มตาเขียว
เออ
ตลอดปีตลอดแรก
บรรยากาศเขามันมันบ่คือแล้งนะ
แม่แม่น
แม่น
บ้านเขามันบ่คือแล้ง
อันอันทิวทัศน์ธรรมชาติเป็นหยาเป็นหยังมันก็บ่ได้เหี่ยวบ่ได้ฮุบได้
อืม อืมเขียวลุ่มๆเนาะ
อืม
อื้อ
เราอยากไปเด้
แบบอุดมสมบูรณ์น่ะนะ
บัดทางเฮาเออเป็นแต่อยากไปเฮาน่ะติดคลองอยู่ห่างแต่คลองกระเดก
สิเนาะโอ้ยอยู่ดีมีแฮง
หากหากเฮาอัน
ของมันบ่มีภูเด้
อือแม่น
ทางเขาเลยมันมีภูมันก็เลยงาม
แม่น แม่นหากอันเฮาน่ะไปไปขึ้นได้วัดพุทธนั่นวัดเนี่ยวัดพุทธจำปาสักยังบ่ได้ขึ้นแต่วัดอันนั้นภูสะเหลา
นั่นเลย
โอ้ยเอาไปให้เอามาให้ป้ากินน้ำหน่อยปะ
ไปมาหาปลากินเนี่ย
อันนี้จ้าจ้อย
เดียวไปไว้ไว้
นะ
วัดภูสะเหลาน่ะ
เร็วเร็ว
เฮาปิด
เอาให้ป้า
สูง
มักพริกนี่
ไปลูก
กินน้ำ
เฮาสิปิดเฮ็ดหยังนี่
สูงกว่าวัดภูจำปาสักอีก
มีงานพี่น้อง
ไปขึ้นนะซูเปอร์สลัม
งานหยัง
บ่
งานยิ่งใหญ่ค่ะ
ป้าแล้วเว้า
งานยิ่งใหญ่นะงานหยัง
ป้าน่ะบุญบ่มี
งานบุญ
ไปขึ้นน่ะขึ้นบ่เหาะ
งานบุญค่ะเฮ็ดบุญนำลุงค่ะ
อันนั้นอันกำลังกระเจียมอยู่พี่น้องอืมอันเด็ดขวัญมาพี่
ยำลุงกับแม่นอยู่เธอก็ว่าถืออยู่บ่เฮ็
แม่
สีครัวพี่น้องครัวอันกระเจียมน่ะใส่จัดงานบุญนั่น
ดนั่น อีพ่อก็สิเฮ็ดให้เด้กองบุญก็บ่แม่นสินะ
เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นพี่น้อง
บุญโท
นี่บุญนำบ่เฒ่าแม่เฒ่า
นำลุงค่ะ
เออเฮ็ดบุญน้ำพ่อเฒ่าใหญ่แม่เฒ่าใหญ่แล้วก็
แม่พ่อของเฒ่าแม่เนาะ
อันนั้นน้ำน้ำพ่อของอัน น้ำพอของอันบาบอยแน่พี่น้อง
อืม
อืมแล้วก็กักเกียมไว้พี่น้อง
สิเฮ็ดให้ตาพอเพิ่นนำ
เพื่อเพื่อเพื่อยันบ่ทันพี่น้องเอ้ยเพราะว่างาน
หลายอย่างเนาะ
บักดำมาเอาเลยจอย
งานบุญเพิ่นก็สิจัด ใหญ่แน่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปยังบ่ได้ดอกมันพี่ยังเต็มอยู่
แม่น
ไปพอดีแล้วคือ
มันก็สิจัดใหญ่อยู่ได้งานบุญกับพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แล้ว
บักดำก็บ่ได้มือดอก
อืม
ก็มากะเกียม
ดาวเอาแม่ดาว
ล่วงหน้า
อ่ะนอน
มามาปิด
ไว้พี่น้องเผื่อ
อ่ะนอน
บ่
มาปิด
ย่านมันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เอามายัง
นี่ก็วันจันทร์นะเนาะ
แม่น
ฮะ
มันก็บ่ยังบ่เฮิงมันได้นี่
ยังสี่ยังสี่มือพี่น้องมือที่หาก็แม่นเลย
ฮะ ไปยัง
แล้วก็มากะเกียมซอยกันเห็ดพี่น้อง
มาปิดปิด
ไปได้แขกเข้ามาบ่ได้บ่
งั้นขอมา
กดมาแล้วดำ
บ่
ทั้งอันทั้งทั้งแม่ต้ากะ
มาพี่ก่อน
ทั้งแม่ต้าก็มามาซอยเพิ่นแต่เช้าเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย
มาจากคอนน่ะ
ภายในมาเนาะ
อ๋อ เหนือมาลาย
จะนี่นะมาเลย คือมาไวแท้
ว่าชนีป่าชนีป่า
คุณพระอานนท์มัน
มันไม่ผีนะชนีป่าเอ้ย
เว้ยมาผิดยังก็อยากนอนบ้ะ
อย่าพลาอันอย่าลืมได้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตานำในเด้อพี่น้อง
อืมเดี๋ยวลองเข้าไปกดติดตามช่องเพิ่นเลย
แม่
เพิ่นมีช่องเพิ่นเป็นเจ้าของแล้ว
เอาอีจ่อยมันคือบ่ปากส่องมัน
แม่น
ผักชอบนะคะชาจัดชายหล่อค่ะคุณไลค์กดแชร์ค่ะ
จ้ะ ทางยังเฮ้ยทางเออแง่
เฟซบุ๊กค่ะ
อืม
แง่พี่น้องเอ้ย
ปุโทเทศด้วยค่ะ
อันช่องอันช่อง TikTok นะช่องหยัง
ช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้ อ
ฮะ
ช่อง TikTok นะช่องหยัง
อย่าลืม
มันพริก
อย่าลืม
จ้า
หาโล
ค่ะให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง
ลืมหมดเลย โหตุ
แต่ว่าพี่น้องงามงามมาพริกก็ได้พอดีเลย
เว้ย
คนก็งามสิ
มาพริก
คนก็งาม
มาพริกมาพริกน้อยนี่เพชรเด้อพี่น้อง
อืม เผ็ดบ่
เพชร
แล้วหมดนะ
สีไข่ ลองมาพี่น้องมันสิมาหยัดเข้าปากกู
อ๋อ เดี๋ยวก็คือกระดกกระเดียดเนาะ
เพชรพี่น้องเพชรกว่าหมากใหญ่
ปักใบนี่
แต่แต่เฮาตำนี่
ค่ะสบายค่ะ
เอา
แหลกไว้
ว่าแม่นเพราะบ้านประกาศมื้อนั้นเฮ้ยเข้าให้ทำความสะอาดให้เด้ถ้าใบว่าสิได้
แล้วชีวิตวันเกิดค่ะยิ่งใหญ่ค่ะ
เอาบ่ได้เฮ้ยวันเกิดต้นเฮ้ย
มึงเขาบอกว่าเกิดจะ โมโหค่ะ
อย่าลืมบอกญาหน่อยเด้อ
นางอยากมี
จ้าน้องจะเพลดเบิง
บ่ยากเขาเจ้ากันอย่างมีจัดโลดคันมีเงินแต่จัด
พี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้
อืม
ปุ๊บโลด
จัดไปพี่น้องอืม
บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นหญ้าแท้ก็ขอเป็นหญ้าปล่อย
สิเอาดังๆพี่น้อง
อืม
เอาสเปซมาลง
จ่อยมึงสิเอาอยู่ลูกชายแล้วนะ
อืม
ฮะ
นี่นะ
แล้วจะรู้สารมาเอา
ทางมึงหมักอยู่
เอ๊ะ
มักอยู่
มัก
ความหล่อบ่แพ้บ่าวขอ
เห็นไหมหมักหนาดอกมึงนะจอยเอ้ย
เฮ้ยผู้ชายก็กินทุกทีค่ะ
อืม
กินให้เรียบค่ะ
อืม
กินให้เรียบ
กินให้เรียบ
กินให้เรียบเลยบ่
ซาจอยพูดไทยให้ให้ฟังหน่อย
พูดอะไรคะ
FC ว่าหยังก็ได้เฮ้ยเปิด FC ถามมาว่าซาจอยเคยไปทำงานกรุงเทพบ่เคยไปอยู่เฮ้ยกรุงเทพ
คนนั้นคนนี้ค่ะ จ้าสปสองปีนะค่ะ
ได้ชมปี
น้ำไปกาน้ำบ่มีบัตรพี่น้องนั่งกาขี่รถเมาเด้
เป็นคนเถื่อนบ่เฮ้ย
เป็นคนเถื่อนค่ะเป็นรถเมา
คนต่างดาว
แต่แต่บ่ตกรถเนาะ
เป็นคนต่างดาว
กำมวยพี่น้องนั่งให้
สบายดีพี่น้องอย่าไปปะ
นั่งให้ทำงาน อ่ะ
หืม
รูปมันมาสั่งป่ามันพี่น้องเอ้ย
เคยมาเลย นั่งลงอยู่ด้วยนี่
มันมาสั่งป่ามัน
ตอนนั้นก็กินข้าวแรกพี่น้อง
มันก็หับประทานอาหารแล้วพี่น้อง
มาแต่เที่ยวเมือง เพิ่นไปเที่ยวเมืองสองคอนพี่น้องเอ้ย
แซ่บ แล้วเราบ่าวอื่นถึงลงไป
ก็นำบ่ได้ไปแล้วพี่น้องมาบ่ทัน
อิ่มอ่อน
นะ
นำบ่ทันที่เฮ้ย
แม่
โลเท่าไรลุงของพิง
จากลุงกับบุหูได้หรือเปล่าเพราะว่าข้าเจ้าเขาซื้อ
มาสมุนบะพี่น้อง
สี่สิบ
นะลุงอยู่รถ
อ๋อ
ถ้าหมดสี่สิบกับสี่สิบห้าประมาณนี้
ลุงอยู่รถ
โลเท่าไรเฮ้ย
ข้อยก็อยู่รถ
น้อง
เอา
ของ
ลาวล่ะ
แล้ว
เขาเข็นออกมาให้เนาะแฟนเฮาสิไปหิวไปหามนี่
อืม
แต่คนอยู่รถหมดเลย
อืมครับ มีบูหูผู้เดียวคือลุง
อืม
เอาไปชื่อผู้เดียวนะ
ฮู้แต่ว่ามักพริกนี่หาโลคือว่า
ถ้าน้ำไปนักสิฮู้คือกันค่ะ
ทั้งหมดนี้
อืม
อืม
คือว่า
ไม่ทงอยู่ก็หานะ
ทงน่ะแหบ่คือว่ามักพริกน่ะจักโล
ที่
อย่ารับบวกออปชั่นตัวนั้นนำ
ได้ยินเขา
บ่เบิดนั่นแหละ
เขาถามกันว่าหาโลมักพริกน่ะ
อืม
อืม
อ้าว
หัวโลหนึ่งมันก็หลายเติบ
นี่แหละผู้ที่พาไปเที่ยวนะป้าลุงนี่แหละเราจะเป็นหัวหน้าทีม
บ่
จะออกรถ
ชวนหน่อยเด้อ
เที่ยวไส
จะออกรถครับพาป้าไปเที่ยวเปล่า
ไปเที่ยวปักชีนั่นแหละ
อ๋อบ่นะ
เป็นรถสายทาง
สิชวนออกรถใช้ทางนั่นแหละออกไปออกมันนี่แหละ ไปเที่ยวกันอะไร
เอาใส่ลงไป
เอาไปออกมันบ่
มันจังบ่ย่างมองจอดเนาะ
จังบ่ยากบ่จอดให้
สรุปแล้ว
มันจะ
เขาเจ้าจอดอยู่คิวเขาก็ย่างไปรถ
นึกว่าสิออกรถฉันดอก
บ่ต้องอันรักษาเนี่ย
ออกรถ
บ่ต้องย่างรักษา
ออกรถคันใหม่กับชวนน่ะได้ไปเที่ยวน่ะเด้อบ่ยากได้หม่องจอดน่ะไปฮอดน่ะ
บ่ได้อึดบ่
โอ้ยบ่ได้อึด
จ้างเล็กหน่อยจอดท่านสักสองสีเขาก็จะเขาเข้ากระเป๋าให้แหละ
เขามาจีบเขาก็เผาให้บ่
เผาเลยเผาเลย
กันละสิ กันละสิอันกันละสิพาไปเที่ยวตัวไผตัวมันมากัแลกตัวนั้นแล้วตัวบ่มีเงินนี่เจ๊
สี่หานาที
เฮ้ยจอย
แสดงปกติขายได้อยู่ดอกคนก็เลย
จอย เยี่ยมมาดีๆดู
พอกลุ่มโต
อะไร
เออพอกลุ่มโตกันอัน
ยิ้มดู
เพื่อไปก็มากันได้หวังละ
เป็นพนักงานแล้วค่ะ
เฮ้ยสีส้มมึงงามเหมือนตัวนี้นะอือ
งามบ่
อืมเขากับคิ้วเนี่ยอีจอย
ตายโตเลยล่ะ
มึงท่าแบบนี้แล้ว มืองานมึงท่าแบบนี้เลยเฮ้ย
ตายโตล่ะ
ร้านหยัง
เมื่อไงใส่ความปลอมสิ
ฮะกำลังจีบนี่แหล้วเนาะ
คุ้มนะ
เออความปลอมมันมาค่ะ
มันสิมาทันนี่ผมปลอมนะ
คุ้มนะบ่
ก็ใส่สิ
เออ
สิมาทันติ
เดี๋ยว
ทั่วอยู่
ก็ทานสิ
ฮะ
ทั่วอยู่แล้วเขาใส่เงินเก่ง
ไม่คันคันว่าไปไปเห็นนั่นซื้อเห็น
เออเสือน้อยบ่มีเนาะ
เชื่ออยู่คนป่า
นี่ซื้อกับบ่พ่อคือว่า
ซื้อเอาเฮ้ย
เสือน้อย
แล้ว
ยืมเตียงก่อนบ่
ส่ง
ระดับสามเลย
เพราะว่าเขาไปกินอาหารนะ
ใส่ให้มันมีนมแน่
อันอันนะบ่อนอันนั้น
บ่น่าส
ทางเขาวัดิพูน่ะ
สิสั่ง FC
อาหารน่ะโคตรแพง
เสื้อทรงไง
อืม
แพงนะมันที่ท่องเที่ยว
FC ใหญ่ๆนะ
โอ้ยเฮ็ดพอนั่นน่ะราคาเท่าใด
มัน
จะ
อยู่พุ่นน่ะ
จะสิคืออืม
โลหนึ่งสามสิบพันกีบเจ้าหา
อืม เราจอยอยากใส่เสื้อน้อยพี่น้องมืองานนะ
แล้วเขาเขาไปเฮ็ดนะฮั่นน่ะ
อยากให้มีนมแน่
ถ้วยหนึ่งถ้วยห้าเนี่ย
อ้าผมยาวมันต้องคือสิ
ห้าสิบพัน
อันของหน้าผากได้นี่นะ
บ่พอครึ่งโลนะ
ยาวนี่ว่าสิพาลงไป
เนี่ยแล้วสิทันงานมื้อวันเสาร์นี่
ต่อไปเลยเนาะบาดนี้อันอันนั้นป้าของทำน่ะเขาบัดเคยกินในเมืองเนาะเอามันไปเอาผัวคนสวรรค์เด้เพิ่นก็สิว่ามันบ่แพงแต่ว่า
เฮ้ยจอยมึงเอามือมึงลูบศพดู
ไปสร้าง
นะ
กูอยากเบิ่งว่ามันสิออกอยู่บ่สีศพนั่น
เออมันแท้อยู่บ่บ่เฮ้ย
ไม่อาค่าของแท้ค่ะ
มันแท้อยู่บ่เอามือลวดดู
เนาะบ่เชื่อว่าของแท้นะ
พี่นางเดี๋ยวดูดิ
เอามือลวก
แต่จีออกฮ้อนบึ้นเนี่ยวะ
บัดไปสั่งแล้วบัดเขามาเก็บ เก็บเงินเด้อว่าสันไหลเพราะว่าสองแสนฮะ
อืม
อืม
ป้า
เออคือล่มมา
ฝากพี่ดูว่าแล้วเนาะ
มันต้มไก่อันนี้นะไก่มันบ่เป็นไก่บ้านเฮาดอกมันเป็นไก่เนี่ยไก่จี้เขา
น้อย ส่วน
อืมแต่ที่
เออถ้วยหนึ่งน่ะเท่าไรจะว่า
ขอบใจจุผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ้อกันคลิปเธอหน้าพี่น้องสบายด
ไก่ถ้วยหนึ่ง เจ็ดสิบห้าพัน
สบายดีพี่น้อง
ี
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องจุบเซิร์ฟไปก่อน
ให้ตกลงนะเธอสิไปอยู่
ไปใช้
น้องฮิโน่นะ
เข้าบ่ได้บอกติง
บอกเขามาบอกคนเพื่อนบ่ทุกคนเธอบ่อยู่ค่ะ
แมนบ่
บอกบนบ้าน
เออ
เออ
พี่ใหญ่บ่พี่ใหญ่ข้ามมานะมา
บอกบอกบนครอบครัว
กะไปอะไรนะเข้ามาบอกกันเราเข้ามาบอกกับกะไปแล้ว
โอ้
ปิดคลิปก่อน
เขามาบอกบ่ทุกคน
ปิดคลิปก่อนกูสิว่า
พี่น้องน้องจอยมีความลับพี่
คือว่าสบายดี